เอ้า ก็สามน้อยพุ่นละเต้นออกเบิด มาตัวนี้โอ้ตัวนี้หลายเด้อ รั่วพุ่นน่ะเอ้อ ทั้งกระปูทั้งหยังบัดนี้ สบายดีพี่น้องอยู่กับช่องกินเที่ยวไปกับสาวลาวพาเที่ยวทุ่งนาอีกแล้ว เนี่ยเฮาสิพามาใส่ตุ้มกุ้งนะพี่น้องเนาะ ใส่อัน เป็นห้ำบ่แม่นห้ำเนาะอัน ปลาแดกกับอันอาหารปลาดุกน้อยเนาะห้ำเบิดก็เลยบ่ได้ใส่เนาะ เฮาก็สิใส่อยู่ในสระเนาะ เบิ่งก่อนว่ากุ้งมันไปแนวน้ำแกงเบิดแล้วบ่ ยังเหลือให้เฮาได้ใส่กินอยู่บ่ มารอซ้ายอยู่ใหญ่ ลงมองนี่เลย เบิ่งเสิร์ฟๆน้ำลึกอยู่บ่ อุ้ย อุ้ย <laughs> ใส่จม แบบ เก่าเฮาค่ะ ตีลังกาอยู่ อ้าวคือเป็นเอียง อืม อึบอึบอึบ ลงไป แบบนี้เลย ก็เอาแนวปก ไปสังเกตกับโปจักได้อยู่มองนี้หลงมองซะเลยเนาะ ปล่อย โอ้เขากำลังออก ห่วง ลงไปเลยลงไปเลย บ่ได้ใส่โดนแล้วกุ้งก็ได้จัก ไป ทางอื่นเบิดแล้วบ่หนีไปทางอื่นเบิดแล้วบ่ บ่มีเท่าเนาะสระก็ได้ มีฮอดเท่า อู้ย นกดีดคือตีลังกา สระมันเป็นเอียงๆเออ ตรงละ อึบอึบ หลังสุดท้าย อันตุ้มกุ้งกะมันมีสี่หลัง พังไปหลังหนึ่ง พี่น้องเอ้ยจบข่าวละ พังละคือกันกับตัวนั้นละนี่มองที่เพิ่นอันสอดใส่มันอันดิ้วมันนี่เนาะอันดิ้วมันนี่ สอดใส่รวมกันแล้วมันมันหลุดออกจาก ตัวนี้ แล้วล่ะคือกันกับตัวนั้นเลยเฮ็ดยากแค่ใดนี่ก็ได้ ได้ใส่แค่สองหลังเอ้าสองหลังก็สองหลังละเอ๊ะได้ละมันมันพังเนาะ อันถ้ามันลุ้นสองหลังจะได้กินอยู่บ้า แต่ว่าบ่แน่ได้ล่ะพี่กายในใส่สองหลังก็ยังได้กิน อ่ะพี่น้องเว้ยโอ้ยเสียเซลล์เลยเซ็งเลย <laughs> ให้ ให้มันเหลือสามหลังพัดมามาพังอีกหลังนึงเหลือแค่สองมันที่ได้กินบ่พี่น้องเอ้ยไปไปไป มา ลองซ่อมเบิ่งซ่อมได้ก็จังอันก็บ่ทันแล้วก็ย่านละถ้ารุ่นสองหลังนี่เนาะพี่น้องเนาะไปมื้ออื่นจังงั้นพามายามได้บ่ได้ก็เอาตามนั่นล่ะ อ๋อดอกบัว งาม มาพี่น้องมายามกุ้งมื้อนี้แดดส่อง <laughs> มึงดอกบัวงามงาม มา ลงอันนั้นเลย ว้าดอกบัวก็จะมางามเขาจะ หวานเบิ่งเชิงมามาลุ้นกันพี่น้องเอ้ย กุ้งยังมีให้เฮาอัน ใส่อยู่บ่ ดึงขึ้นมา บ่มีหลังนี่ น้อยเดียวเนาะมันจะปักอ่า ปลาอย่างอันนี้ ปลามัด อืม จังใดเนาะ <laughs> จังใดเนาะ อืมจังไดเนาะ กุ้งบ่ได้ใส่โดนแล้วมันก็ บ่มีเนาะบัดนี้ อู้ มันหยัง <laughs> ทั้งกุ้งทั้งปลาซิว สดๆเลยปลาหลายอยู่ พอได้ตำอยู่ หลังนั้นละบ่เข้า เป็นม่องมัน อื้อ ปลาซิวคือหลายแท้บัดนี้ ปลาขาวน้อยแหม ลงเด้อ นี่ อู้กุ้งสดๆซะแต่ตัวบ่ใหญ่เนาะ คล้ายแบบมันออกลูกมาใหม่ เอ้า มันลุ้นอันหลังที่สามจ้ะพี่เอามาใส่เลยเด้อพี่น้องที่ว่ามันพังอะนะ ขึ้นไปซ่อมได้แล้วก็ <laughs> เอาลงมาใส่อีกย่ามันบ่ได้แบบนี้แล้วถ้าใส่น้อยนะ มันเป็นจังไดวะมาใส่ช่วงนี้คือกุ้งบ่ค่อย หลายปานใด ถ้าใส่ช่วงอ่าที่ฝนตกใหม่ๆพัดคือได้ดีไปไปลุ้นตัวที่สามมัน มาตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ อุ้ย งู อืม งูอันดังแห ดึงขึ้นมา ตัวนี้ก็มีอยู่ กุ้งตัวน้อยแท้ ออกลูกใหม่แท้เด้อนี่ นี่พี่น้องตัวใสๆตัวแรกหั่นบ่เข้าอ่ะ นี่ นี่ ตัวแรกบ่เข้าตัวที่สองกับที่สามได้อยู่ถ้าบ่เอานี่ลงมาใส่แล้วโอ้บ่ได้กินละ ใครแต่เมื่อซ่อมได้นี่ก็สิหลุดออกอีกละ มัน ใช้งานดุพูดว่ามันก็เลยแบบ พังง่ายไปพี่น้องมาเบิ่งดูเฮือนเนาะ แดดเลยทางนี้ ได้อยู่พอได้ต่ำอยู่ดอก เอ้า คิดว่าสิแห้วซะแล้ว อ้าแดดแต่เช้าแต่เสียว โคตรเหลือแท้เด้แดด พี่น้องมาฮ้อนเฮือนล่ะเบิ่งดูจะได้พอแจ่วใส่มะกอกอยู่บ่ โอ้ โอ้เต้นออกเบิด สามพัดอันน้อยแท้ เต้นออก เอ้าตัวน้อยพี่น้องเบิ่งไหมเออถ้าแบบนี้เอ็ดกุ้งเต้นนะพอดีเนาะ ตัวน้อยตัวใหญ่มันแถมมัน เบิดวาระมันบ่แม่กับพ่อมัน ไปใส่เบิดหรือว่าน้ำหวดจ้าแล้วมันออกไปอยู่ในอันให้นาเบิดบ่ก็บ่จัก เอ้า ก็สามน้อยพุ่นละเต้นออกเบิด มาตัวนี้โอ้ตัวนี้หลายเด้อ รั่วพุ่นน่ะเอ้อ ทั้งกระปูทั้งหยังบัดนี้ อืมก็ได้อยู่เห็นว่า ได้สองหลังนี่แหละหลังแรกหามีแต่ปลาปลามัด โอ้บ่เท่ดอกหลังแรกมีแต่ปลามัดกุ้งกะตุ๋ยหลังนี่จักเป็นหยัง แต่นี่มันเป็นหยังสองหลัง เด้อันนี้กะเหลือแหล่เนาะพี่น้อง เพียว่าสิตำใส่จะเพียว่าสิตำใส่อ่ามะกอกหั้นนะพี่น้อง นี่เหลือ อันนี้กะปลานี่ก็บ่ตำใส่ด้วยสิเอาออกมันสิคาว โอ้แม่เต้นหนีเบิด โอ้ เสียดายเอ้าเก็บใส่ เอ้า เต้นออกวันวัน บ้า <laughs> เอาพี่น้องคลิปนี้ก็พาใส่กุ้งเนาะคิดว่าสิอันบ่หมานแล้วเห็นหลังแรกเนี่ยโอ้บ่ได้กินแล้ว <laughs> แต่ก็เออส่งหลังช่วยชีวิต ถ้าว่าสะเพียวบ่เอาอันหลังที่มันอันห้างนี่ไปนี่ ก็สิได้หลังเดียวก็สิบ่ได้หลายปานใดนี่ใครแต่ ใส่สามหลังนะมันก็ได้ตื้มกันอยู่ เอ้าถ้าอันรับชมคลิปหน้าได้พี่น้องอ่าเมนูตำมะกอกเมนูนี้ก็เออมื้อนี้ก็จะได้ปิดไปเพียงเท่านี้มันจะยาวเกินไปเนาะ ถ้าชมคลิปต่อไป อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี